สวัสดีค่ะคุณนาริศตอนนี้ช่างกำลัง test ชุดเปิดร้านคาร์แคร์ ชุดนี้ราคา หกหมื่น บาท ประกอบไปด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์ค่ะ หนึ่งเครื่องนะคะ ปั๊มลม เวลปั๊ม ความจุถัง สองร้อย ลิตร สามสูบ สี่แรงม้านะคะ หนึ่งชุด ถังโฟม แปดสิบ ลิตร หนึ่งใบ แล้วก็ เครื่องดูดฝุ่น แปดสิบ ลิตร สามมอเตอร์นะคะ รายการแถม สี่พันหนึ่ง กำลังจัดของค่ะ โอเคนะคะ เตรียมของเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ส่งช่างไป ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่างทับทิมสยามมาเดินท่อลมแถววัดหนามแดงนะครับ สมุทรปราการ อันนี้จะเป็นในส่วนท่อลมที่เราเดินนะครับ มันจะมีทิ้งน้ำให้ทุกจุดนะครับ เพื่อกันน้ำเข้าในท่อนะครับ ส่วนด้านท่อลมเราก็ไปเดินไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นจุดที่สองนะครับ มีทิ้งน้ำเหมือนกันครับ ตรงนี้เราจะเป็นท่อเมนนะครับ เพื่อมาเข้าหาปั๊มลม ปั๊มลมเราก็ทิ้ง copper ไว้ให้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานช่างทับทิมสยาม สนใจติดต่อได้นะครับ
ส่งงานติดตั้งเครื่อง ปั๊มน้ำ พร้อมกับเดินระบบท่อลม ที่หนามแดง สมุทรปราการครับ ท่านใดสนใจ ติดตั้งเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมกับเปิดร้านคาร์แคร์ติดต่อได้ที่ทับทิมสยาม นะครับ เราถือปืนแล้วกดออนที่ปุ่มสีเขียว มันก็จะมาอย่างนี้เลย แล้วก็ดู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 ไป ดูจนกว่าถ้าเต็มก็มากดออฟที่สีแดงจากแค่นี้แล้วก็มาแขวนในตำแหน่งที่เราที่เราจะให้ช่างเขา มายึดติดตั้งให้
สองตัวก็ได้ เราจะเปิดตัวไหนก่อนก็ได้ ได้หมดตัวนี้ก่อนก็ได้นี่อันนี้ อันนี้เพิ่มความแรงขึ้น อ่าก็ดูดได้เร็วขึ้น ถ้ารถฝุ่นเยอะก็สามเลย เนี่ย
นี่ลมสวยเลยเกาะด้วยเนี่ย
เต็มละ เต็มละ
เต็มร้านเลย ไปตีร้านได้เนี่ย
ก็สิบ ดับเบิลยู สามสิบเบอร์เดียวกัน อ่า ตัวนี้เป็นตัวถ่าย ถ่ายถ่ายทิ้งใช่ อันนี้เป็นตัวเติม เติมครึ่งเดียวเหมือนกัน ตอนนี้เขา run-in มาจากโรงงานเขาอาจจะเติมเกิน เราเติมครึ่งเดียวพอ เนี่ย ครับ